กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนจะไปฟังคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังสลดหดหู่ใครที่กำลังดิ่งจิตใจไม่ปกติสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย เนื่องจากว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เศร้าอย่างมากกันเพื่อน เป็นเนื้อหาสะเทือนขวัญเป็นเนื้อหาสะเทือนใจ นี่คือความปรารถนาดีและนี่คือคำเตือนจากช่อง Hello Test กันเพื่อน เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นั่นก็คือเรื่องราวของวรุษโลงเหล็กกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนับหลอกพ่อกับน้องสาวลงไปนอนในโลงเหล็กหลังจากนั้นก็ใช้พันธนาการมัดโลงเหล็กไว้ แล้วก็ถีบโลงเหล็กลงน้ำปล่อยให้พ่อกับน้องสาวตายทั้งเป็นกันเพื่อน นี่คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังถือว่าเป็นข่าวอุกอาจถือว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงแรงจูงใจเกิดจากอะไร เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของวรุษโลงเหล็กกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านสร้างขุยตำบลพังโคนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับเพื่อน ในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีหนองน้ำขนาดใหญ่ชื่อว่าหนองหลุมหินที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคใช้หาปลาใช้เลี้ยงสัตว์กันเพื่อน ตรงนี้เองอยู่ท้ายหมู่บ้าน ช่วงเวลาบ่ายสามนะของวันที่ แปด มกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้านคนคนนี้เขาชื่อว่าวรุษเดชภูมิอายุ สามสิบห้า ปี ตัวของวรุษเองนะไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่เขาเองมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกันเพื่อน ตัวของวรุษเข้ามาพร้อมกับรถหกล้อกันเพื่อนตรงนี้เองเขามีหีบเหล็กมาสองใบพร้อมกับขาตั้งที่เป็นฐานเอาไปตั้งไว้กลางหนองน้ำกันเพื่อน ตอนนั้นเองนะครับชาวบ้านก็สงสัยเอ๊ะวรุษเอาหีบเหล็กมาทำไม แต่เนื่องจากวรุษเป็นคนต่างหมู่บ้านเป็นคนต่างถิ่นก็เลยไม่มีใครรู้ว่าวรุษมาทำอะไรที่นี่ ชาวบ้านก็ได้แต่เดินไปถามว่าเอาหีบเหล็กมาทำไม ตัวของวรุษก็บอกออกไปว่าจะทำคอนเทนต์ถ่ายคนตกปลากันเพื่อน ตรงนั้นเองชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวหนองน้ำช่วงเวลาบ่ายสามโมงเขาได้ถ่ายหีบเหล็กนี้ไว้กันเพื่อน ถ่ายกันไว้หลายคนปรึกษากันหลายคนกันเพื่อนว่าเอ๊ะไอคนแปลกหน้าคนนี้มันจะมาทำอะไรในพื้นที่ ชาวบ้านเขาก็รู้สึกแปลกๆเขาก็เอะใจ แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกันเพื่อน หลังจากนั้นนะชาวบ้านเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านกันเพื่อนตัวของวรุษเองก็ออกจากหมู่บ้านไป โดยทิ้งหีบเหล็กไว้กลางหนองน้ำพร้อมกับขาตั้งกันเพื่อน ตรงนี้เองชาวบ้านก็ไม่ได้นึกว่ามันจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนครับเพื่อน จนกระทั่งช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับตัวของวรุษกลับมาอีกทีพร้อมกับพ่อและน้องสาวกันเพื่อน พ่อของเขาเองนะมีชื่อว่าประหยัดเดชภูมิอายุ หกสิบหก ปี ส่วนน้องสาวของเขาชื่อว่าเพียงเพ็ญเดชภูมิอายุ สามสิบสาม ปีครับเพื่อนตัวของวรุษนะพาพ่อและน้องสาวมาที่หนองน้ำแห่งนี้ครับเพื่อนจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มชาวบ้านที่ออกมาหาปลาเขาได้ยินเสียงโวยวายเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเขาก็มาที่จุดกำเนิดเสียงนั่นก็คือบริเวณที่วรุษยืนอยู่กับพ่อและน้องสาวตรงนี้เองนะครับตัวของวรุษเห็นว่าชาวบ้านกำลังเดินมาก็มีการวิ่งออกไปขวางบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมเองกำลังแก้ผ้าอยู่ตรงนี้ไม่ให้สะดวกเข้ามาใกล้กันเพื่อนตัวของชาวบ้านเห็นว่าตัววรุษเองยังยืนอยู่ตรงนั้นเองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนเขาเห็นวรุษมีท่าทีแปลกๆสับสนวุ่นวายตรงนี้เองเขาก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาก็เลยได้แต่มองกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองนะเห็นว่าหีบเหล็กบางใบมันตกลงไปในน้ำกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านก็เริ่มเอะใจเอ๊ะหีบเหล็กมันหายไปได้ยังไงตอนเย็นยังมีอยู่สองใบพอตอนค่ำมาหายไปหนึ่งใบชาวบ้านเขาก็เลยเริ่มไม่สบายใจกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของชาวบ้านก็รีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านทราบกันเพื่อนซึ่งผู้ใหญ่บ้านเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเห็นหีบเหล็กนี้ในตอนบ่ายผู้ใหญ่บ้านจำได้ว่ามีหีบเหล็กสองใบตรงนี้เองพอชาวบ้านไปแจ้งว่าหีบเหล็กหายไปหนึ่งใบผู้ใหญ่บ้านก็เลยรีบออกมาที่หนองน้ำแห่งนี้กันเพื่อนในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาที่หนองน้ำแห่งนี้ก็มีชาวบ้านหลายคนเดินตามมาเนื่องจากเขาเห็นความแปลกเนื่องจากเขาเห็นพิรุธตรงนี้กันเพื่อนอาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านแน่ๆพอผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาถึงหนองน้ำตรงนี้เองก็เจอวรุษทำท่าทางแปลกๆกันเพื่อนเหมือนกับคนสับสนวุ่นวายใจบางอย่างตัวของผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามคำถามกับวรุษไปว่าพ่อกับน้องหายไปไหนตัวของวรุษเองก็เลยตอบกับชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตัวของน้องสาวและพ่อเดินกลับไปแล้วกันเพื่อนเขาบอกว่าน้องสาวกับพ่อเขาเดินกลับไปที่รีสอร์ทใกล้ๆแห่งนี้กันเพื่อนตรงนั้นเองผู้ใหญ่บ้านสัมผัสได้ถึงกลิ่นแปลกๆผู้ใหญ่บ้านก็เลยยิงคำถามต่อไปว่าแล้วหีบเหล็กสองใบหายไปไหนตัวของวรุษก็อ้างว่าเขาเก็บไปแล้วกันเพื่อนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเก็บไปได้ยังไงในเมื่อมารถเก๋งกันตรงนี้เองเอาไปซ่อนที่ไหนตัวของวรุษก็พูดติดติดขัดขัดกันเพื่อนทำท่าทีกระสับกระส่ายทำท่าทีสับสนตรงนี้เองผู้ใหญ่บ้านก็เลยลงไปในน้ำกันเพื่อนใช้ไฟสายส่องดูแล้วก็ไปเจอหีบเหล็กกันเพื่อนในขณะนั้นเองนะหีบเหล็กลอยอยู่ในน้ำโผล่มานิดนิดกันเพื่อนหีบเหล็กยังไม่จมลงเต็มที่กันเพื่อนเรียกได้ว่ากำลังถูกทิ้งไปใหม่ๆกำลังเริ่มจมลงกันเพื่อนทันทีที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นแบบนี้รู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆผู้ใหญ่บ้านก็เลยให้ชาวบ้านนะควบคุมตัวของวรุษไว้หลังจากนั้นนะก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พังโคนครับเพื่อนบอกว่าเกิดเหตุร้ายเกิดเหตุด่วนขึ้นในหมู่บ้านแล้วตรงนี้เองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พังโคนทันทีที่ได้รับแจ้งก็พากู้ภัยมาทันทีเพื่อมายังจุดเกิดเหตุในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งครับเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พังโคนและกู้ภัยมานะตรงนั้นเองก็มีชาวบ้านออกมาดูเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่ามีการกระจายข่าวไปว่าเกิดเหตุร้ายเกิดเหตุใหญ่ในพื้นที่กันเพื่อนพอกู้ภัยมาถึงก็ลงไปงุมหีบเหล็กนี้ขึ้นมาปรากฏว่าไปเจอร่างไปเจอศพของคนอยู่ในหีบเหล็กกันเพื่อนตรงนี้เองก็คือชายและหญิงที่มากับตัววรุษนั่นก็คือพ่อและน้องสาวของวรุษที่อยู่ในหีบเหล็กกันเพื่อนสองคนนี้อยู่ในสภาพเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนสร้างความหลอนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่ไปมุงดูเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าหลังจากกู้ภัยนำร่างออกจากหีบเหล็กไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายหรือว่าบาดแผลแต่ประการใดนั่นแปลว่าคนที่เสียชีวิตยังไม่ตายตอนที่ลงไปในน้ำกันเพื่อนพูดง่ายๆก็คือตอนที่สองคนนี้อยู่ในหีบเหล็กแล้วค่อยๆจมไปในน้ำสองคนนี้ยังไม่ตายกันเพื่อนเขาได้ร้องโวยวายร้องขอความช่วยเหลือกันเพื่อนเป็นเสียงที่ชาวบ้านได้ยินแล้วพยายามเดินมาดูตั้งแต่แรกนั่นแหละครับคือเสียงที่สองคนนี้ร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าทุกข์ทรมานจากการค่อยๆจมน้ำกันเพื่อนลองจินตนาการภาพดูนะครับคนที่อยู่ในหีบเหล็กค่อยๆจมลงไปในน้ำในขณะที่ยังไม่เสียชีวิตมันจะอยู่ในสภาพไหนตรงนี้เองไม่อยากจะบรรยายกันเพื่อนคงร้องด้วยความทุกข์ทรมานคงร้องปานจะขาดใจตายประเด็นสำคัญคือหีบเหล็กสองอันนี้มันไม่ได้ปิดหัวท้ายกันเพื่อนเป็นเพียงตะแกรงเหล็กคงมีการยื่นมือออกมาคงพยายามดิ้นทุรนทุรายก่อนที่จะขาดใจตายในวาระสุดท้ายกันเพื่อนคนที่ยืนดูอยู่นั่นก็คือตัววรุษมองดูหีบเหล็กค่อยๆจมน้ำจิตใจมันทำด้วยอะไรตรงนี้เองไม่อยากจะบรรยายกันเพื่อนปล่อยให้พ่อและน้องสาวจมต่อหน้าต่อตาได้ยังไงไม่อยากจะนึกภาพเลยกันเพื่อนเสียงที่ร้องโอดครวญเสียงที่ร้องโหยหวนตรงนี้เองชาวบ้านอยู่ตั้งไกลยังได้ยินนับประสาอะไรกับตัววรุษที่ยืนอยู่ใกล้ๆมันก็ต้องได้ยินหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการคุมตัววรุษนะเพื่อสอบปากคำกันเพื่อนตอนแรกเองนะวรุษมันพูดสับสนวุ่นวายกันเพื่อนมันบอกว่าทำกันสามคนทำกันสี่คนแต่เอาเข้าจริงๆมันทำเพียงคนเดียวกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าตอนที่มาเจอมันเจอกันแค่สามคนมีพ่อมีน้องสาวและก็ตัววรุษกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ได้เจอใครอื่นเลยกันเพื่อนดังนั้นถ้ามีคนสองคนหายไปเหลือแค่ตัววรุษวรุษเองก็น่าจะลงมือทำคนเดียวกันเพื่อนพอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกู้ร่างของผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เองก็มีการคุมตัววรุษไปที่สถานีตำรวจพังโคนเพื่อถามหาแรงจูงใจเพื่อสอบปากคำกันเพื่อนตัวของวรุษเองตอนแรกมันก็ไม่อยากเล่ากันเพื่อนมันทำทีเหมือนคนบ้าคนป่วยแต่พอโดนเค้นหนักๆตรงนี้เองมันก็สารภาพจนหมดเปลือกกันเพื่อนมันบอกว่าเมื่อประมาณช่วงกลางปีที่แล้วปีหกหกกันเพื่อนตรงนี้เองมันกับพ่อทะเลาะกันเนื่องจากว่าหลังจากแม่เสียชีวิตตัวของวรุษกับพ่อมักจะมีปากมีเสียงกันประจำตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปมเหตุอะไรกันเพื่อนหลายๆคนบอกว่าเป็นเรื่องของมรดกเนื่องจากว่าตัวของครอบครัววรุษมีฐานะค่อนข้างร่ำรวย แล้วตรงนี้เองนะตัวของวรุษทำตัวไม่ค่อยดีพ่ออาจจะไม่แบ่งมรดกแบ่งทรัพย์สินให้ตัวของวรุษมันก็เลยกลัวว่าตัวมันจะไม่มีอยู่มีกินเนื่องจากว่างานการมันไม่ทำกันเพื่อนมันก็เลยถือโกรธถือแค้นพ่อมันมาโดยตลอดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของวรุษกับพ่อก็มีการโต้เถียงกันอีกหนึ่งครั้งตัวของพ่อวรุษมีการบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันเพื่อนเนื่องจากว่าไม่อยากติดต่อกับวรุษตรงนั้นเองก็เลยมีการเริ่มวางแผนกันเพื่อนเพื่อที่จะฆาตกรรมตัวของพ่อและน้องสาวกันเพื่อนตัวของวรุษเองนะมีการไปจ้างกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นร้านเหล็กซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านในอำเภอสว่างแดนดินเพื่อต่อโลงเหล็กขึ้นมาสองโลงกันเพื่อนในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งตรงนี้เองนะครับช่างที่อยู่ในร้านเหล็กเขาก็ได้มีการสอบถามวรุษว่าจะเอาโลงเหล็กไปทำอะไรตรงนี้เองวรุษบอกว่าจะเอาไปทำอุปกรณ์ตกปลากันเพื่อนจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายทำคลิปเพื่อลงคลิปตกปลาเสนอขายให้กับลูกค้ากันเพื่อนนี่คือสิ่งที่วรุษบอกกับช่างที่อยู่ในร้านเหล็กกันเพื่อนหลังจากช่างทำเสร็จแล้วนะในวันที่แปดมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตัวของวรุษก็มีการจ้างหกล้อไปรับสินค้าแล้วก็เอามาลงไว้ที่หนองน้ำที่เกิดเหตุกันเพื่อนพอลงเสร็จแล้วนะตรงนี้เองเป็นช่วงบ่ายๆตัวของวรุษได้ขี่รถกลับไปที่บ้านของตัวเองอยู่ในอำเภอสว่างแดนดินแล้วก็ไปบอกพ่อกับน้องสาวบอกว่าให้ไปช่วยถ่ายทำคอนเทนต์หน่อยเพื่อขายอุปกรณ์ตกปลากันเพื่อนหลอกพ่อกับน้องสาวว่าจะถ่ายทำคลิปเพื่อขายอุปกรณ์ตกปลาหลังจากนั้นนะช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตัวของวรุษก็พาพ่อกับน้องสาวมาถึงที่บ่อน้ำที่เขาเตรียมโลงเหล็กไว้กันเพื่อนพอมาถึงบ่อน้ำก็มีการตั้งขากล้องมีการฉายไฟกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของวรุษบอกว่าจะถ่ายทำวิดีโอเพื่อแสดงสินค้ากันเพื่อนแล้วก็หลอกให้พ่อกับน้องสาวลงไปในโรงเหล็กกันเพื่อนบอกว่าต้องนอนในโรงเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าใส่อะไรได้บ้างพ่อกับน้องสาวก็ไม่ได้เอะใจอะไรกันเพื่อนคิดว่าตรงนี้เองเป็นวิธีการหากินของวรุษคิดว่าวรุษเองอยากจะขายโลงเหล็กอยากจะขายกล่องเหล็กพ่อกับน้องสาวก็เลยเข้าไปในโรงกันเพื่อนพอพ่อกับน้องสาวเข้าไปในโรงหลังจากนั้นตัวของวรุษมันก็ปิดโลงเหล็กแล้วก็ใช้โซ่คล้องกันเพื่อนเป็นการใช้โซ่พันธนาการรอบๆโลงเหล็กไม่ให้สองคนนี้ดิ้นหลุดกันเพื่อนแล้วก็ค่อยๆถีบโลงเหล็กลงไปในน้ำกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมการก่อเหตุของวรุษกันเพื่อนมันก็รับสารภาพว่าตัวมันนี่แหละคือฆาตกรมันไม่ได้ปฏิเสธแต่ประการใดกันเพื่อนทีนี้ผมจะมาพูดถึงครอบครัวนี้กันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนพื้นฐานของครอบครัวนี้นะความจริงแล้วนะตัวของวรุษกับพ่อและน้องสาวเองอยู่กันสี่คนกันเพื่อนตรงนี้เองมีแม่อีกหนึ่งคนซึ่งก่อนหน้านั้นแม่ได้เสียชีวิตไปประมาณ สองถึงสาม ปีแม่ของวรุษเองนะเป็นข้าราชการครูกันเพื่อนตรงนี้เองมีบำเหน็จบำนาญกินแล้วก็ได้ทิ้งทรัพย์สินมรดกจำนวนมากไว้กันเพื่อนพ่อของวรุษเองนะมีหน้าที่คอยดูแลทรัพย์สินมีห้องเช่าอยู่ประมาณสิบแปดห้องเรียกว่าเป็นเสือนอนกินกันเพื่อนครอบครัวของวรุษไม่ได้เดือดร้อนเงินทองแต่ประการใด น้องสาวของวรุษนะครับตรงนี้เองเป็นคนสติไม่ค่อยเต็มกันเพื่อนจะเรียกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็ไม่ใช่กันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนสมัยเด็กๆนะครับน้องสาวของวรุษเองเคยไปเที่ยวที่ภูกระดึงกันเพื่อนแล้วก็พลัดหลงกับครอบครัวหลังจากนั้นนะมาเจอกันอีกทีปรากฏว่าน้องสาวของวรุษไม่เหมือนเดิมกันเพื่อนไม่รู้ว่าเธอไปเจออะไรมาที่ภูกระดึงกันเพื่อนกลับมาอีกทีจิตใจไม่ปกติกันเพื่อนภาษาชาวบ้านเรียกว่าคุ้มดีคุ้มร้ายออกอาการเหม่อลอยออกอาการเชื่องช้าซึ่งตัวของวรุษเองก็เช่นเดียวกันกันเพื่อนสภาพจิตใจของเขาไม่ปกติในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเขาเคยได้รับการรักษาในฐานะผู้ป่วยจิตเวชกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตอนที่เขาเป็นนักเรียนเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆกันเพื่อนเป็นตัวท็อปของห้องแล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์แต่นิสัยส่วนตัวเขามักจะเก็บตัวเงียบๆกันเพื่อนออกอาการเกร็งๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครมีเพื่อนน้อยกันเพื่อนเป็นคนแปลกๆตั้งแต่สมัยเรียนพอโตมาก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชกันเพื่อนหลายๆคนมองว่าตรงนี้เองวรุษทำไปเพราะป่วยจิตหรือเปล่าตรงนี้เองมีข้อมูลจากคุณหมอกันเพื่อนคุณหมอบอกว่าถ้าอาการผู้ป่วยจิตเวชจะไม่มีการวางแผนที่สลับซับซ้อนแบบนี้กันเพื่อนตัวของวรุษมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมีการศึกษามีการเขียนแบบมีการร่างโครงสร้างแล้วมาดูสถานที่มีการคิดวางแผนออกแบบการฆาตกรรมตรงนี้เองคุณหมอบอกว่าถ้าป่วยจิตเวชจะไม่มีการคิดที่สลับซับซ้อนแบบนี้กันเพื่อนส่วนมากคนที่ป่วยจิตเวชถ้าเขาคลุ้มคลั่งเขาก็จะอาละวาดเลยจับได้ไม้ก็ตีด้วยไม้จับได้มีดก็แทงด้วยมีดเขาจะไม่มีการวางแผนข้ามปีข้ามเดือนแบบวรุษอย่างแน่นอนซึ่งตัววรุษเองก็ไม่แน่ใจว่ามันป่วยหรือมันเป็นอะไรกันแน่กันเพื่อนตรงนี้เองคุณหมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าคดีนี้มันสลับซับซ้อนเกินไปกันเพื่อนถ้าจะอ้างว่าโกรธแค้นเรื่องทรัพย์สินมรดกตรงนี้เองทรัพย์สินมรดกก็ต้องตกเป็นของมันอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันมีเหตุผลอะไรถึงทำแบบนี้กันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำวรุษเสร็จแล้วนะตรงนี้เองก็มีการแจ้งข้อหากับวรุษหนึ่งข้อหานั่นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนปิตุฆาตกันเพื่อนตรงนี้เองโทษคือประหารชีวิตสถานเดียวสำหรับคนคนนี้โทษของมันคือประหารชีวิตกันเพื่อนนี่แหละครับคือเวรกรรมที่วรุษมันก่อไว้ฆ่าได้แม้กระทั่งผู้ให้กำเนิดฆ่าได้แม้กระทั่งน้องสาวร่วมสายเลือดไม่รู้ว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของวรุษโลงเหล็กกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม